ครับผมในวันต้นเดือนอย่างนี้นะครับ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้นะครับนะ TRAP Channel ของเรานะครับผมนะกับเพจ TRAP Shop นะครับเราก็มีคลิปประชาสัมพันธ์มาอีกแล้วนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับสินค้าเกี่ยวกับแวนการ์ดเนาะที่เพจ TRAP Shop ของเราขายนะครับ ก็นำมาจำหน่ายอย่างเช่นเคยครับ ในเดือนนี้จะมีชุด GEB ศูนย์สอง และ ศูนย์สาม ออกนะครับ ซึ่งชุดเนี้ยมันจะเป็นอ่าเรียกได้ว่าออกเหมือนตัว จี ซี เอช บี นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง เลยคือมันนำสองชุดมารวมกันแล้วก็ออกเป็น สาม ขีดนั่นเองนะครับนะก็จะมีขีดหนึ่งขีดสองขีดสามครับผมมาเป็นหก clan นั่นเองนะครับ ซึ่งในชุด GEB ศูนย์สอง และ ศูนย์สาม เนี่ยมันคือฝั่งของ clan สีเขียวทั้งหมด และก็สีเทาทั้งหมดนะครับ โดยเขาจะนำมาใส่รวมกันนั่นเองนะครับนะในชุดนะครับผมนะ GEB ศูนย์สอง ศูนย์สาม นะครับก็จะมี clan Great Nature นะครับ Mega Colony Neoneta นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Link Joker นะครับ Nova Grappler แล้วก็ Dimension Police นั่นเองนะครับโดยในทั้ง สาม ขีดเนี่ยก็จะแบ่ง clan ดังนี้นะครับ ขีด หนึ่ง ก็จะเป็น clan Great Nature กับ Link Joker นะครับ ขีด สอง ก็จะเป็น Mega Colony กับ Nova Grappler นะครับ และขีด สาม จะเป็น Neoneta กับ Dimension Police นั่นเองนะครับ โดยเรามีมาจำหน่ายครับ เป็นกล่องอย่างเช่นเคยนะครับนะกล่องละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับผม สี่ กล่อง สี่ร้อยแปดสิบ บาท แปด กล่องนะครับ เก้าร้อยหกสิบ บาท และก็ อ่าแบบ สิบสอง กล่องนะครับ แบบครบเลยนะครับนะราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ สินค้ายังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ หรือใครสนใจแบบแยก clan ทางเราก็มีขายอย่างเช่นกันนะครับผมนะแบบแยก clan เนี่ย ก็จะอยู่ในราคานะครับทุก clan นะครับราคาเดียวกันหมดเลยคือ สามร้อย บาทนั่นเองนะครับนะยังไม่รวมค่าจัดส่งอีกเช่นกันนะครับผมสำหรับน้องๆที่แบบหา แซด อาร์ หรือหลังกล่องอะไรอย่างนี้ทางเราไม่เปิด pre-order นะครับไม่รับ pre-order ในส่วนของพวก แซด อาร์ หรือว่าหลังกล่องอะไรอย่างนี้นะครับนะจะมีมาจำหน่ายตอนหลังของออกแล้วนั่นเองนะครับนะโอเคนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะออกมาในช่วงเดือนพฤษภานะครับประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภานะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับผมนะทางเพจเรารับโอนทั้งธนาคารกสิกรครับผม True Wallet จะบวก สิบห้า บาทนะครับนะก็สามารถติดต่อกันมาได้นะครับผมนะลิงก์ก็ทางเพจ TRAP Shop ครับถ้าลิงก์ก็อยู่ใน description ในคลิปนี้เลยนะครับนะถ้าสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับนะอย่าลืมนะครับถ้าสนใจชุด GEB ศูนย์สอง นะครับนะแล้วก็ ศูนย์สาม นะครับหรือว่าแยก clan ก็สามารถสั่งเข้ามาได้วันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปประชาสัมพันธ์ในเดือนต่อไปผมสวัสดีครับ